อ่า โอ้
Competitive
กูกลัว
โต <laughs> แบนเนอร์ฝั่งนู้นใช่ไหม เอ้ย แย่แล้วล่ะมึง เราทำได้เราต้องเชื่อมั่นในตัวเอง เออ mid มีว่ะ
ไม่แปลกหรอก
mid กับ A มี กูไปอยู่เฝ้าตรงโอเมนเลยว่ะ เอ้ยมาละเข้ามาละ
อุ้ย โอ้โห
อุ้ยเต็มเลย
ไอ้โฟ
เยอะเยอะเยอะ <laughs> อะล็อต
โอ้โหหัวรัว
Last player standing.
ผีเสื้อเกาะเลย
ๆหัวรัวๆเพื่อน
มันออกมาสี่ตัว
คลิปดีๆสองคลิปนั้นน่ะ
มีปืนอะไรบ้าง
Spike spotted B.
Vandal โอเค มา
Look your enemy in the eye.
หรืออยากได้แฟนทอมอ่ะ โฟ
Helps with accuracy.
ไม่เป็นไรกูใช้ Vandal ได้อยู่
ไม่ไม่ กูใช้ได้หมด
อืม อยากใช้อ่ะมามามา
ละ
อ่ะเฮ้ยมี skin ด้วยนี่หว่าใช้ได้นี่
ก็ถึงให้ไง
เนี่ยไอ้ skin 2.0ของไอ้ล่าสุดเยอะแล้วนี่หว่าก็สวยดีนะ
รีวิวรีวิวรีวิว
กูกลัวตกก่อนดิ เลน่าถอยมา
Reloading. Still in sight.
We'll catch them.
มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาข้างในแล้ว
Reloading.
Spike planted.
โอ้ยเฮ้ย
Bring them down.
ตรงตัวข้างหน้ามีสักตัว
Cutting their vision.
Is ready.
One enemy remaining.
เฮ้ยตรงกูตรง
โฟโฟมาแก้มาอ้า
<laughs> กูกระตุกอยู่ไอ้เหี้ย
กูจะให้มึงเอาอันตีไอ้เหี้ย
กูขอโทษ
ไอ้เหี้ยนี่
กูกูกระตุกอยู่แล้วกูหันมัน แบบอ่ะไอ้
Push a button. Save the day.
กูขอโทษ
ขาลั่นเลยไม่ใช่อะมึง
กูขอโทษกูกระตุกไงไอ้เหี้ย
Wonderful. It's great to see how frightened they are.
เย้ยปากก็มาได้ กูร้องลั่นเลยดิทำเงี้ย โอ้
โฟโฟมาดีวะเอ้ย
กูเข้าผิดดิ กูก็ว่าอยู่พวกมึงหายไปไหนกัน
Where are you? Mark two. One enemy remaining.
Valorant ครับ
ว้าว
Camera taken
เดี๋ยวกูเช็ค
Nightmare, take them! Mark two.
สองตัว
Bring them down.
อุ้ยสามตัวมากกว่าสอง
Get back. Ugh.
สวย
เฝ้าอยู่แล้วอะ
Last player standing.
มัน เฮียรอดได้ไงวะ เมื่อกี้
Spike planted.
แม่งยิงลอดขาไปเลยโคตรเฮียเลย อุ้ยอย่างเฮีย
อีกนิดนึงโดนแล้วล่ะ
โอ้
โอ
ไม่เป็น้ไรไม่เป็นไร
ไม่ตาย
NT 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 ไอ้เฮียยิงลอดขาเฉยโคตรเฮีย
I'll find you.
โอ้เลน่ามาจองที่ซะแล้ว
มันเงียบน่ากลัวมากเลย เฮ้ยสแกนสแกนมาสแกนมา
อาถรรพ์เซเฟอร์ปะ
อุ้ยอุ้ยมันเข้ามามันเข้ามา
เซตที่ไหนที่นั่นไม่มา
โอ้โหโซว่า39เอ้ย93 93ผู้ผิดโซว่า39ยิงทำไมวะ
I
Feeling sight.
ไอ้
One enemy remaining.
สวย
โอ้โหเห็นแต่ตูดเลน่าเนี่ย
Spike down.
<laughs> ตูม ข้างนอกกูว่า ไม่มีว่ะไปไหนวะ นั่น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 กำลังเล่น iPad
Here.
อยู่ เฮ้ย มันเข้ามาได้ยังไงวะ
แม่นซะด้วย
มันเข้ามาได้ยังไงวะ
แม่นกับกูแค่นั้นเองเพื่อน
ไอ้เหี้ย มันเข้ามาได้ยังไงวะ
เราต้องเอาคืนโป๊ะ
ตอนแรกกูนึกมันอยู่ข้างนอกเว้ยเหี้ยอ๋อมันอยู่ข้างใน เฮ้ยมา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 สแกนมา
I'll find you. Mark one. Mark two.
อุ้ยมันน่าจะเจ็บอะผมไม่รู้ยิงโดนป่ะนะ
เฮ้ย หมดแม็กรูดหมดแม็กไม่ตาย <laughs> ไม่โดนด้วย
<laughs>
อับอายเพื่อน
มือของมือของ กู
One enemy remaining.
มือ
โอเมนยิงเป็นดอทตาย รูดทั้งแม็กเลยอ๋อไม่นะ
<laughs> มือของ ฉัน
I find them. I kill them.
มือของฉัน
Simple as that.
ก็คือไม่มีใน แมป
Where are you?
พูด
อ้าวกูปาพืชอ๋อมีเจอเจอ เฮ้ยมันสแกนมาแล้วปั๊บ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 อ้าวเหี้ยติด
Bring them down.
เดี๋ยวกูมาไปแล้ว
We found one.
กลัวอีกแล้วพวก แต่คิวยิง ระดับพระเจ้านี่หว่า
Spike down B.
ก่อนออกข่าว
เอ้ยยิงเลย
โอ้ยกูเหมือนกูเป๊ะเลย
ไอ้เหี้ย ตายโคตรน่าเกลียดเลย
30 seconds left.
ไอ้เหี้ยกูโคตรเกลียดไอโรบอทเลสเลยโคตรเหี้ย ไม่เคยยิงมันโดนเลยเว้ย
Spike planted.
ฮะ
ใจเย็นพี่เสือใจเย็น
มีเหรอเหรอเหรอ
มีเมื่อกี้มี วู้ วู้ พี่ reload เย้
ไม่ได้แล้วแหละ
กระสุนแบบ กระสุนแม่งไปทั่วเลยเฮียโคตรเฮียเลย save save save
มันก็อยู่ที่เดิม
เดี๋ยวมา ไม่เป็นไร ช่างมัน
Tripwire is
Nightmare, take them! Mark 4.
สี่ตัว
We'll catch them.
เดี๋ยวเอาแมวไปดูดิ
Bring them down.
เฮ้ยข้างๆอ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อไม่ชิ
They're blind with fear.
กูเผลอ
Fire in the hole!
ระวังนะข้าว
Someone is B.
Sleep.
ยังรอดอยู่ ที่จริงมันก็ไม่สมควรรอดแล้ว
กระสุนกูน่าจะหมด
Get out of my way!
เอาเหรอ
ต้องเปลี่ยน ปืน
Where is everyone hiding?
Where are you? Mark 2.
อุ้ยเยอะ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 กู รอดได้ไงวะเมื่อกี้
One enemy remaining.
ถอยดิถอยถอยถอย
โอ้ 128 128เออ
Spike down B.
Oops.
I'll find you. Mark 1.
เจอตัวหนึ่งโซว่า
Bring them down.
อุ้ย ข้าง ใน
We found one.
ด้านในซ้ายตรงนี้มี โอ้โห
Reload.
อุ้ยกูโดนทุกอย่างเลยมึงกูโดนทุกอย่างเลยอ่ะ
Last player standing.
เหมือนกูเลย เอ้ยตกใจตกใจ jump scare กูต้องลุ้นกับอะไรก่อนดีกับเลือดมันกับเลือด <laughs> ช่างมันเถอะไม่เป็นไร
A.
นั่งดูการ์ตูนอยู่ใช่ไหม
เฮ้ยมันเก็บเอทด้วยเหรอเลสไอ้เหี้ยโอ้โห ไม่จริง
แดม เฮ้ยโอมแบบ
<laughs> กำลังติดกล้องเลย
มันไม่ดูให้กูเหรอ
ไม่โอเมนมันยืนอยู่ฝั่ง
One enemy remaining.
มันดูอีกฝั่งหนึ่งอยู่แล้วแม่งอยู่เหมือนอยู่ในหมอกมั้ง
Last player standing.
ไม่เห็นอ่ะมันเลยแบบนั่นสวนกัน ไอ้เหี้ยโดน โดนโดนโดนความเร็วเข้าไป
I'll find you.
กูเบื่อการเลิกมันจังเลยว่ะเพื่อน
Reloading.
เอาแมวไปโดนได้ปะ
Bring them down.
แมวไม่โดนเว้ย มันตั้งสูงกว่าแมวกูมันตั้งเตี้ยกว่าแมว
วาง
I'm reloading.
กู
Stealing sight.
โอ้โหเลือดเหลือหนึ่ง
Enemy spotted B.
วางวางวางเข้าด้วย
Spike planted.
โอ้โหย
Night night.
ได้เฉย เว้ย
Last player standing.
รู้เขาหัวเลยครับน้อง
โอ้เชี่ย
โมเมนต์เลิฟ ช่วยด้วย มันไม่มีสโมคเข้ามันยากเว้ย
อืม
งอแงแล้วดิ ตรงเนี้ย
กูว่าคนงอแงมันไม่ใช่มึงต้องงอแงพวกกู เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าโอเมนฮะ
นั่นเลย
เอางี้เดี๋ยวกูสแกนตรงนี้ไปก่อน
Nightmare, take them!
มี ชัดดี
Bring them down.
ข้างหลังนู่นเลย ข้างหลังละ
Still in sight. I'll find you.
ระวังด้านหลัง
Someone is A.
Cutting their vision.
สองตัวข้างหลัง
Allah.
ไซเฟอร์ กูวางนะกูวางกูวางกูวาง
Tripwire destroyed.
ตรงนั้นมีเลสนะ
Spike planted.
One enemy remaining.
Reloading.
เลสอยู่ตรงบีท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 
เออ
No charges. Take hold.
โอเค
โมเมนต์งอแงแล้วอะ
Come on! Get me in the line of fire.
เลิกไม่หยุด ไม่เอาแล้วเพื่อนร่วมทีม ผมไม่สเก็ต
มี
Enemy spotted A.
ขวามี
โอ้ไม่ทัน
Bring them down.
โอ้ขวาชัดเลย
ข้างใน
Still in sight.
อุ้ยระเบิด
Cutting their vision. Get out of my way!
โอ้โทษโทษ
Reloading. We'll catch them.
Reloading.
Enemy spotted A.
Where is everyone hiding?
อ๋อ
Spike down. I have the spike.
I know it. Our spy carrier is killed.
Spike down A.
ข้างหลัง
Last player standing.
โอ้โหมีตัว
แล้วโอเมนแม่งไปตายคนเดียวแล้วเพื่อ
I'll find you.
เอาไง เราช่วยบีทดีกว่า
Still waiting. Bring them down. Bring them down.
ซ้ายมี
They're blind with fear. Take hold. Still in sight.
จะยากว่ะเขา
ยากแล้วว่ะหาไม่เจอ
Flash out! Clearing out!
โอ้ยเฮียสไน
โอ้โห
Spike down A. Last player standing.
ไหนดูดิคนเก่งเขาเล่นยังไงวะ เนี่ย อืม ไอ้เหี้ยคนเก่งว่ะ สาด <laughs> เฮ้ย เหี้ย <laughs> คนเก่งไอ้ เหี้ย
Whatever happens,
เมื่อกี้
bring them down.
ทางกล้องตลอดด้วย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่อยากมีปัญหากับใคร
อุ้ยอื้อหือ
แต่ว่า
มัน sniper รอเลยว่ะ โอ้ยสัตว์เอ้ย
Speed.
Spike down B.
ข้างหลังตรงนี้
Tripwire destroyed. Ah.
โอ
มาเก็บ
Last player standing.
้เป็นซัง
Bring them down.
เฮ้ย
ทำไมอยู่ดีๆมันถึงร้องได้วะตอนแรกยังเล่นปกติ
ไม่รู้มัน บ้าไอ้เหี้ย
Here.
You had your fun. My turn, catch them.
เข้าวางเลย ระเบิดที่เรา โอ้
Bring them down.
ไกลมากไกลมากเดี๋ยว มาเข้ามานะ
Planted the spike.
โอ้ยสปะหืมกับดัก
I know exactly
เข้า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 กูเห็นนะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไอ้เหี้ย ช็อตโคตรเหี้ย
One enemy remaining.
ช็อตช็อตช็อตแม่งโคตรเหี้ยเลย มันยิงไล่หลังอยู่อะกูเช็คซ้ายให้นะไอ้ขวา
Where are you? And I'm still in sight.
เล่นก็ไม่เล่น
โอ้
Here.
ถึงนั่นแหละโฟก
Bring them down.
แมวกู
We found one. Close your eyes.
โอ้
Enemy spotted A.
ไหว
ตอนนั้นตายยังโอเคกูวาง
Where is everyone hiding?
One enemy remaining.
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
Planted. My ult is ready.
ข้างหลังเค อ้าวมึงจะเอาเหรอเอามา
ไป
เอ้ามันเล่นมันเล่นมันก็เล่นได้เว้ยแค่มัน
แต่มันงี่เง่าชัวร์เพื่อน มันเล่นแบบว่าสุดท้ายมันจะกระโดดตรงนี้ไปเรื่อยๆ
มันแค่มันแค่คิดว่าคิวเยอะเว้ยเฮียมาเดี๋ยวกูวางให้มันแค่คิดว่าคิวเยอะมันเลยเก่ง
เขาฝัง
Okay,
ไง
มันเบรกมาทั้งนั้น เลย 25 คิวเนี่ยไอ้เหี้ย
let's get set up.
มึงดูดิ12 assist พวกกูอะไอ้เหี้ย แม่งมันก็ยิงไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
Where are you?
ไม่กล้าไปเลยอะ เจอเลยเจอเลย หน้าถือ
Bring them down.
Op กูไม่กล้าเข้าเลย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวลอง
Nightmare take them!
Here.
Nowhere to run! Mark one.
เฮ้ย
ว่า
โอ้ยขาขาด
Spike down A.
เออระเบิดตกระเบิดกูตกระเบิดกูตก
โอ้
ไม่เจ็บเลยเหรอ
เขาแม่นมาก
บีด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 
Player standing.
ไอ้เหี้ยไล่หลังโคตรเหี้ยเลย อ่ะแล้วโอเมนตายได้ไงอีกอะ
เออ ได้ดูเหมือนกันอ่ะดูบีท
เอ้า
Flawless.
เสมอ
โอ้โห อ่า
overtime
Switching sides.
overtime switching side
Overtime.
เดี๋ยวกูค่อยสแกนนะ
I'll find you.
ไป
เขาเอจริงเลย
ไปเอ เดินเดี๋ยวกูไปดูตรงนู้นดีกว่า
Bring them down.
อืม ไกลไปหน่อย
ว่ามไปแล้ว
มันคงมัน เข้ามันยังอยู่มันยังอยู่
Where are? Mark 2.
เนี่ยเต็มเลย
Spike down A.
โอ้ไม่ทัน
ข้างนอกสองตัวใช่ไหม โอ
Last player standing.
้
I know exactly where you are.
จบแล้ว
One enemy remaining.
ไม่เปลี่ยนปืนจริงเลย
จัดว่ะเอาเรื่อง
30 seconds left.
อย่ามันยิงโดนนะ
จบแล้วนะนี่
อย่ามันยิงโดนนั่นเลยนะ
กลับมาแล้ว
เอ้าเมื่อกี้เข้าไปยิงได้เลยเนี่ยเมื่อกี้
เสียใจว่าแม็กเจอคนงองแง
มึงเหรองอแงทำไม
ไม่ใช่กูสิ
เอาโทษ
โอ้
สรุปใครแล้วใครงอแงไอ้อู๋เว้ย
โอม อู
ไม่ใช่กัน
เฮียอูด้วย เยอะ
แบบว่าพวกสกอร์
Switching sides.
เยอะแล้วก็ถือตัว
Match point.
Ade, again.
เนี่ยเหรอ
เออ
Their fear is a track, and the track is fresh.
เออ
Bring them down. I'll find you.
อุ้ยมี กล้องตรงนู้น
อ่าอีกนานปะ
ใกล้จบแล้ว
Spike planted.
ไม่นาน2-3แล้ว
แค่ถามหรอกไปเล่นด้วย
Bring them down.
ไม่เป็นไรไป
อ่าหลอก
market มี
ใกล้จบแล้วบอกกูจะได้เข้าเกม
อุ้ย
Enemy down.
โอ้มันเข้ามาแล้ว
Someone is B.
โอ้
Last player standing.
อ่ะ
Defenders win.
เออ
EP ว่ะ
ได้คิวเยอะแล้วมันอย่างนี้แหละเฮียไม่เป็นไรหรอก ไม่ละนะคนเฮีย